ค่ะลูก6เดือนค่ะกินข้าวแล้วเนาะ 2-3 วันนะคะไม่ถ่ายถ่ายออกมาทีก็คือถ่ายแข็งนะคะแล้วก็รู้สึกเหมือนถ่ายไม่ค่อยออกคุณแม่ก็เลยสวนไปให้น้องนะคะครั้งหนึ่งแล้วก็ยังรู้สึกว่าลูกถ่ายแข็ง 1-2 ครั้งแล้วก็กลับมาถ่ายปกติแบบนี้อันตรายไหมเดี๋ยวพบกันคลิปนี้กับทุกคลิปกดติดตามกดหัวใจค่ะเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดแชร์ให้กับแม่โบด้วยนะคะสวัสดีค่ะแม่โบ Nurse Kids นะคะโอ้โหตอนนี้ตีหนึ่งกำลังจะเริ่มปั่นงานนะคะแต่ว่าเห็นมีคำถามเดี๋ยวแวะตอบก่อนละกันในเรื่องของ6เดือนเริ่มอาหารเสริมตามวัยนะคะเวลาที่เราเริ่มอาหารเสริมตามวัยหากคุณแม่สังเกตนะคุณแม่จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมลูกฉันถ่ายยากถ่ายแบบแข็งนะคะหรือว่าท้องผูกนะคะทีนี้ให้ย้อนกลับมาดูนะคะว่าเวลาที่เราเริ่มป้อนอาหารเสริมตามวัยนะคะหากเราสังเกตนะคะเราจะให้น้องค่ะกินนมลดน้อยลงเพราะว่าเราให้ลูกกินข้าวใช่ไหมคะทีนี้พอเราให้ลูกกินข้าวใช่ไหมคะลูกกินนมน้อยลงลูกก็จะได้รับปริมาณน้ำที่ลดน้อยลงเพราะฉะนั้นเวลาที่ป้อนข้าวให้ลูกกินนะคะอย่าลืมป้อนน้ำให้ลูกกินด้วยให้ได้อย่างน้อยก็คือประมาณน้ำเนี่ย 3-4 ออนต่อวันนะคะเนาะเพื่อที่ให้ลูกค่ะได้รับน้ำที่เพียงพอทำให้อึนิ่มนะคะถ่ายออกง่ายอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าเวลาที่เราเริ่มอาหารเสริมตามวัยนะคะเด็กบางคนกินอาหารชนิดนี้แล้วรู้สึกว่าเขาถ่ายลำบากนะคุณแม่ต้องลองไปสังเกตลูกตัวเองดูนะคะอย่างที่แม่โบเคยเจอนะคะคุณแม่ค่ะ ใช้เป็นข้าวกล้องนะคะบดรวมกับผักประเภทหัวนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบฟักทองแครอทนะคะ หรือว่าเผือกมันอะไรพวกนี้ค่ะเวลาที่คุณแม่บดรวมกันนะคะมันทำให้ลูกค่ะรู้สึกว่าเขาอะถ่ายแข็งถ่ายยากแล้วถ้าเราค่ะรวมอาหารที่มันถ่ายยากๆอ่ะ mix รวมกันหลายๆชนิดก็จะยิ่งทำให้ลูกมีความถ่ายยากเพราะฉะนั้นนะคะในกรณีนี้คุณแม่สังเกตว่าลูกกินอาหารประเภทไหนแล้วรู้สึกว่าถ่ายยากถ่ายแข็งท้องผูกนะคะก็อาจจะต้องมีการเพิ่มอาหารที่มีกากใยเข้าไปอย่างเช่นอะไรบ้างก็อย่างเช่นแบบพวกตระกูลผักใบเขียวต่างๆนะคะผักบุ้งผักตำลึงที่มันกากใยเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพิ่มในส่วนของพวก ผลไม้ที่มีกากใยเยอะๆเข้าไปให้ลูกกินอย่างเช่นมะละกอสุกอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ อาจจะคั้นน้ำส้มนะคะน้ำส้มคั้นนะที่ไม่ใช่แบบน้ำผลไม้กล่องนะคะให้ลูกกินเพื่อช่วยเพิ่มกากใยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ เพิ่มเติมก็คือทำกายบริหารนะคะอย่างที่แม่โบบอกไปคือเคยทำคลิปไว้ให้แล้วที่ช่อง YouTube Nurse Kids นะคะอธิบายละเอียดมากนะคะคุณแม่ลองเข้าไปดูนะคะแล้วก็ลองทำตามนะคะจะรู้สึกเลยว่าลูกของคุณแม่ค่ะขับถ่ายได้ ง่ายแล้วก็คล่องมากขึ้นด้วยนะคะสิ่งที่แม่โบไม่แนะนำเลยนั่นก็คือไม่แนะนำในเรื่องของการสวนนะคะย้อนกลับมาถ้าไม่ได้มีแผนการรักษาของคุณหมอนะคะหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์แนะนำเนี่ยไม่แนะนำให้ไปสวนให้ลูกเองเพราะว่าอย่างที่บอกคือตรงบริเวณส่วนนั้นมันมีระบบประสาทเนาะหากเราอะค่ะไปสวนนะคะมันอาจจะทำให้ระบบประสาทที่สั่งการในเรื่องของการขับถ่ายเนี่ยมันสูญเสียหรือว่าลดฟังก์ชันการทำงานลงแล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือกังวลเรื่องของว่าบางคนค่ะสวนไม่ถูกวิธีนะคะจัดท่าทางไม่ถูกค่ะสวนเข้าไปปุ๊บนะคะอาจจะเจอว่ามีแบบรอยแผลหรือว่ามีเลือดออกได้ทีนี้เด็กอะเวลาที่เขารู้สึกเจ็บใช่ไหมคะก็จะรู้สึกฝังใจเขาก็ยิ่งแบบมีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อการขับถ่ายเพราะฉะนั้นคือแนะนำว่าหากไม่ถ่ายท้องผูกถ่ายแข็งนานๆวันถ่ายทีอะไรเงี้ยไม่แนะนำให้สวนเองหาหมอนะคะเพื่อได้รับการแก้ไขนะ